คืนเดียวเกี่ยวทั้งใจ One Night Entangled คืนเดียวเกี่ยวทั้งใจ เสียงเบสกระแทกหัวใจดังก้องอยู่ในอกแสงไฟนีออนสลับสีกระพริบวูบวาบราวกับจะกลืนกินสติของใครต่อใครที่ยืนโยกอยู่กลางฟลอร์อริสราเงยหน้าขึ้นจากแก้วค็อกเทลในมือปลายนิ้วเรียวไล้ขอบแก้วช้าๆอย่างไม่รีบร้อนสายตากวาดมองไปรอบผับหรู NOIR ที่เธอไม่คิดจะเหยียบเข้ามาถ้าไม่ใช่เพราะความรู้สึกอยากหนีชีวิตแสนเรียบร้อยของตัวเอง คืนนี้เธอแค่อยากหลุดกรอบ อยากเป็นคนแปลกหน้าในเมืองที่รู้จักเธอดีเกินไป ผู้หญิงแบบคุณไม่ควรดื่มอะไรเบาๆแบบนั้น เสียงทุ้มต่ำดังขึ้นข้างหูก่อนที่เจ้าของน้ำเสียงจะทิ้งตัวนั่งลงตรงเก้าอี้ข้างเธอที่เพิ่งว่างไป กลิ่นน้ำหอมผู้ชายอ่อนๆผสมกลิ่นแอลกอฮอล์และควันบางๆลอยมากระทบจมูก มันอันตรายและเย้ายวน อริสราหันไปสบตาเขา ผู้ชายแปลกหน้าในชุดสูทสีเข้มรอยสักใต้ปกเสื้อเผยให้เห็นนิดเดียวพอให้จินตนาการ แววตาคมกริบของเขาไม่ได้มองเธอแบบผู้ชายทั่วไปแต่เป็นสายตาที่เหมือนรู้ว่าคืนนี้เธอต้องการอะไร แล้วคุณจะแนะนำอะไรเธอย้อนถามพลางยกยิ้มมุมปากอย่างท้าทาย ผมว่า เขาโน้มตัวเข้ามาใกล้จนลมหายใจแทบจะสัมผัสกัน คุณควรลองอะไรที่แรงกว่านั้นทั้งในแก้วและบนเตียง เธอไม่ตอบ แต่แววตาของเธอคือคำตกลงที่เร่าร้อนกว่าคำพูดใด ฮ่าฮ่า คืนนี้มันคงจบแค่ one night stand แต่ใครจะรู้ว่าคืนเดียวอาจเปลี่ยนทุกอย่างไปตลอดกาล แก้วที่สองกับคำว่าไปต่อไหม เสียงดนตรีไม่เบาลงแม้แต่นิด แต่สิ่งที่ดังชัดในหูอริสราคือจังหวะหัวใจของตัวเองที่เต้นแรงผิดปกติ เธอมองผู้ชายตรงหน้าอย่างประเมินไม่ใช่แค่เพราะความหล่อเหลาราวกับหลุดออกมาจากโฆษณาน้ำหอม แต่เพราะเขากล้ามากพอที่จะพูดประโยคนั้นกับเธอในคืนแรกที่เจอกัน งั้นสั่งให้ฉันสิเธอว่าพลางเลื่อนแก้วค็อกเทลไปข้าง ฮ่าฮ่า ริมฝีปากแดงเฉียวคลี่ยิ้มเหมือนเกมที่เธอเริ่มจะสนุกขึ้นมา คิรินยิ้มมุมปากก่อนหันไปพยักหน้าเรียกบาร์เทนเดอร์ double whisky on the rocks 2 แก้ว แรงพอไหมเขาหันกลับมาถาม พอจะทำให้ฉันลืมเรื่องโง่ๆที่เกิดขึ้นเมื่อเช้าได้เธอตอบ แล้วคืนนี้จะเป็นเรื่องโง่ๆอีกเรื่องหรือเปล่า ไม่รู้สิเธอเอื้อมมือไปหยิบแก้วขึ้นมารับแต่บางเรื่องโง่ๆก็ทำให้เราจำไปตลอดชีวิต เสียงแก้วกระทบกันเบา ฮ่าฮ่า และเป็นจังหวะเดียวกับที่มือของเขาแตะหลังมือเธอเบาจงใจและตรงประเด็น หลังจากแก้วที่สองจบลงคำถามสั้นๆก็ถูกยิงออกมาพร้อมสายตาแน่นิ่งแบบคนที่ชัดเจนในเป้าหมาย ไปต่อไหม อริสรายิ้ม คืนนี้เธอไม่อยากเป็นคนดี ไม่อยากคิดถึงวันพรุ่งนี้ และเขาคือคนที่ทำให้เธอรู้สึกเหมือนเธอควรปล่อยตัวเองไป ภายในห้องสวีทบนโรงแรมสูงระฟ้าม่านโปร่งไหวตามแรงลมเครื่องปรับอากาศเย็นเฉียบแต่ภายในกลับร้อนระอุ เขาจูบเธอด้วยจังหวะที่ไม่ได้รีบร้อนแต่ว่าแนบแน่นราวกับจะจำทุกเส้นขอบปากเธอให้ได้ ยังมีเวลาเปลี่ยนใจนะเขากระซิบข้างหู เธอจับมือเขาแน่นแล้วดึงเข้าใกล้ เปลี่ยนใจเหรอช้าไปแล้วล่ะ คืนที่เปลือยใจ เสียงคลิกเบาๆของประตูห้องดังขึ้น ก่อนที่มันจะถูกปิดลงช้าๆพร้อมกับร่างของหญิงสาวที่ถูกดันพิงกำแพงด้านใน ริมฝีปากเขาจูบลงมาราวกับอดกลั้นมานานกลิ่นกายของทั้งคู่ปะทะกันจนห้องสวีทขนาดใหญ่ดูจะแคบลงในทันที อริสราไม่เคยรู้ว่าเสียงครางในลำคอของตัวเองจะฟังดูเร้าใจขนาดนี้ เขาไม่ได้รีบร้อนแต่ทุกสัมผัสของเขาทั้งมือริมฝีปากและแววตาเต็มไปด้วยความแน่วแน่เหมือนเขารู้จักร่างกายเธอแม้ไม่เคยสัมผัสกันมาก่อน เสื้อเชิ้ตของเขาหลุดออกก่อนเผยให้เห็นรอยสักบริเวณไหล่ที่เลื้อยลงแผ่นหลัง เธอยื่นมือแตะเบาๆนิ้วเรียวไล้ไปตามเส้นหมึกสวยเย้ายวนและทำให้เธอใจเต้นแรงขึ้น คุณกำลังมองผมเหมือนจะกลืนกินเขากระซิบใกล้จนลมหายใจแทบเป็นอันหนึ่งอันเดียว ก็แล้วทำไมคุณไม่ให้ฉันกินสละ เธอเลียริมฝีปากช้าๆสบตาเขาอย่างท้าทาย และหลังจากนั้นเสียงใดๆก็ไม่มีความหมายอีกต่อไป มีเพียงเสียงหอบหายใจเสียงผ้าปูเตียงยับย่นและเสียงครางแผ่วที่ลอดผ่านริมฝีปากของทั้งสอง เขาทำให้เธอลืมทุกอย่าง และเธอก็ทำให้เขาลืมโลกทั้งใบ เวลาล่วงเลยจนใกล้รุ่ง เสียงลมหายใจที่สม่ำเสมอบอกว่าผู้ชายข้างกายเธอหลับสนิท อริสรานอนนิ่งจ้องเพดานห้องสลัวๆด้วยหัวใจที่ยังเต้นไม่เป็นจังหวะ เธอไม่รู้จักเขาดีพอจะไว้ใจ แต่เธอกลับรู้สึกปลอดภัยอย่างน่าประหลาด อาจจะเป็นคืนเดียวจริงๆเธอพึมพำกับตัวเอง แต่ในใจลึก ฮ่าฮ่า เธอเริ่มกลัวแล้วว่าเธอจะไม่อยากให้มันจบแค่คืนเดียว เช้าที่ไม่ตั้งใจ เสียงแจ้งเตือนจากมือถือปลุกอริสราให้ตื่นขึ้นในห้องที่ไม่คุ้นตา แสงแดดลอดผ่านม่านโปร่งบางเข้ามาอาบผิวจนรู้สึกถึงความร้อนอ่อนๆบนแก้ม ร่างกายที่เปลือยเปล่าถูกคลุมไว้เพียงผ้าห่มผืนเดียว และข้างกายเธอ คือเขาผู้ชายคนนั้น กำลังหลับตาพริ้มด้วยท่าทีสงบเยือกเย็นเหมือนเมื่อคืนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เธอค่อยๆขยับตัวลุกจากเตียงอย่างระวังไม่ให้ปลุกเขา รวบผ้าห่มมากอดไว้แน่นแล้วเดินตรงไปที่เสื้อผ้าตัวเองที่กระจัดกระจายอยู่ตามพื้นห้อง หัวใจของเธอเต้นแรงทั้งจากความเขินความว้าวุ่นและความกลัว กลัวว่าเธอจะกลายเป็นแค่คนแปลกหน้าที่เขาจำไม่ได้ในวันพรุ่งนี้ ติ้ง เสียงแจ้งเตือนดังอีกครั้งเมื่อเธอเปิดมือถือเพื่อเรียกแท็กซี่กลับคอนโด แต่แล้วเธอก็ชะงัก สายตาเหลือบไปเห็นนามบัตรใบหนึ่งที่วางอยู่บนโต๊ะหัวเตียง เธอไม่รู้ว่าเขาจงใจวางไว้หรือแค่ลืม แต่มันก็เด่นชัดเกินกว่าจะไม่เห็น คิริน ธนวัฒน์โชติ CEO บริษัทรินโฮลดิ้ง กรุ๊ป และเจ้าของนัว คลับ บ้าเอ๋ย อริสราเบา ฮ่าฮ่า นี่มันไม่ใช่แค่คืนหนึ่งกับใครสักคนในผับอย่างที่เธอคิดไว้เลย เขาเป็นคนใหญ่คนโต เป็นบุคคลที่ชื่อเสียงอาจกระเพื่อมเพียงเพราะผู้หญิงคนเดียวและเธอกำลังจะกลายเป็นคนคน นั้น เสียงครางต่ำๆดังขึ้นจากเตียง คิรินขยับตัวก่อนลืมตาขึ้นช้าๆมองมาทางเธอด้วยแววตานิ่งสงบ จะหนีแบบไม่ลาเลยเหรอเขาถาม อริสราชะงักก่อนสาไปสบตาเขา คิดว่าเรื่องเมื่อคืนจบไปแล้วไม่ใช่เหรอ เขาลุกขึ้นนั่งรวบผ้าห่มขึ้นพาดตัวอย่างไม่ใส่ใจว่าตัวเองเปลือยแค่ไหน สายตาคมกริบของเขาจับจ้องที่เธอไม่ใช่ด้วยแววตาของคนที่แค่นอนด้วยแต่เหมือนจะอ่านใจเธอออกหมด มันอาจจบไปเมื่อคืนเขาพูดช้า ฮ่าฮ่า แต่ฉันไม่ได้คิดจะให้มันจบแค่นั้น เมื่อโชคชะตาแกล้ง แต่ฉันไม่ได้คิดจะให้มันจบแค่นั้น คำพูดของเขายังคงก้องอยู่ในหัว แต่นั่นไม่สำคัญเท่ากับเรื่องที่อริสรากำลังจะไปประชุมเช้าวันนี้ประชุมสำคัญกับ partner ใหม่ของบริษัท เธอแต่งตัวแบบมืออาชีพที่สุดผมม้วนลอนเบาๆเสื้อเบลาสีขาวสะอาดกับกระโปรงทรงดินสอที่เสริมลุคผู้หญิงเก่ง ทุกอย่างไปยกเว้นหัวใจที่ยังเต้นแรงเพราะภาพเมื่อคืนยังวงเวียนอยู่ในหัวไม่ยอมออก ขอให้ไม่ใช่เขาเธอพึมพำเบาๆในลิฟต์ แต่คำอธิษฐานของเธอดูเหมือนฟ้าจะไม่ได้รับฟัง ประตูห้องประชุมเปิดออก และคนที่นั่งอยู่หัวโต๊ะกำลังหันหลังให้ประตูพอดี จนเมื่อเขาหันกลับมา เธอแทบหยุดหายใจ คิริน ธนวัฒน์โชติ ในชุดสูทดำเรียบหรูหน้าเรียบนิ่งแววตาคมคายเหมือนเช่นเมื่อคืนไม่มีผิด เพียงแต่ครั้งนี้เขามองเธอด้วยรอยยิ้มที่เก็บงำอะไรบางอย่างไว้ อรุณสวัสดิ์ครับคุณอริสรา น้ำเสียงของเขาเรียบเฉยแต่คนที่รู้จักเขาจากเมื่อคืนอย่างเธอรู้ว่าเขากำลัง แกล้ง จงใจ เสียงเพื่อนร่วมงานและผู้บริหารฝ่ายต่างๆทักทายทำให้เธอต้องปรับสีหน้าให้เป็นปกติที่สุด แม้ในใจจะอยากวิ่งออกจากห้องนี้ไปให้ไกลแค่ไหนก็ตาม ผมขอแนะนำตัวอย่างเป็นทางการอีกครั้งเขาพูดพร้อมยื่นมือมาให้ จากนี้เราจะได้ร่วมงานกันอย่างใกล้ชิดมากกว่าที่คุณคิดไว้แน่นอน อริสราฝืนยิ้มมือที่จับกันเบาๆราวกับไฟฟ้าสถิตแล่นผ่านผิว คืนนี้เราคือคนแปลกหน้า แต่วันนี้เขาคือ partner ธุรกิจคนสำคัญ และที่น่ากลัวกว่านั้นคือ หัวใจของเธอกำลังเริ่ม คาดหวัง เกมเริ่มต้นในห้องประชุม ประชุมผ่านไปเกือบ2 ชั่วโมง แต่ทุกนาทีสำหรับอริสรากลับรู้สึกเหมือนถูกจ้องมองด้วยสายตาของเสือ คิรินไม่พูดอะไรมากเขานั่งฟังอย่างสงบจ้องเธออย่างไม่ปิดบังและจดอะไรลงสมุดโน้ตที่ไม่มีใครรู้ว่าเขาเขียนจริงหรือเปล่า จนกระทั่ง คุณอริสรา เขาเรียกชื่อเธอขึ้นกลางห้องอย่างไม่มีปี่มีขลุ่ย เสียงของเขาทำให้ทุกคนในห้องหันมามองเธอเป็นตาเดียว ครับเธอเงยหน้าขึ้นพยายามไม่ให้เสียงสั่น ผมคิดว่าไอเดียของคุณเรื่องการทำแคมเปญร่วมกับรินบิวตี้มีศักยภาพมาก เขาหยุดนิดหนึ่งแต่ต้องมีการปรับบางจุดผมอยากคุยต่อแบบส่วนตัว ตึกตักตึก ตัก หัวใจเธอเต้นไม่เป็นจังหวะอีกครั้ง หลังประชุมคุณพอมีเวลาไหม เขาเอ่ยด้วยสีหน้าราบเรียบเหมือนไม่มีอะไรแฝง แต่สายตานั้นบอกชัดว่าเขาต้องการมากกว่าแค่คุยเรื่องงาน ร้านกาแฟชั้นล่างของอาคารสำนักงาน คุณกำลังจะทำให้ฉันเสียสมาธิในการทำงาน อริสราวางแก้วกาแฟลงบนโต๊ะสายตาจริงจังกว่าครั้งไหน ผมทำอะไรล่ะเขายักไหล่ริมฝีปากยกยิ้มน้อย ฮ่าฮ่า แค่ร่วมงานอย่างมืออาชีพ มืออาชีพบ้านคุณสิเธอกระซิบพลางโน้มตัวไปใกล้จ้องกันทั้งห้องประชุมใครจะไม่รู้ คิรินหัวเราะในลำคอเบาๆแล้วโน้มตัวเข้ามาใกล้กว่าเดิม คุณยังจำคืนที่เราจูบกันตรงระเบียงห้องได้ไหม หยุดพูดเดี๋ยวนี้เธอรีบบอกดวงหน้าเริ่มร้อนวาบอย่างห้ามไม่ได้ ไม่ได้พูดเพื่อให้คุณเขินเขาเว้นจังหวะ แต่พูดเพราะผมจำมันได้ดีเกินไป เธอลุกขึ้นทันทีหยิบแฟ้มงานมากอดไว้แน่น แต่ก่อนจะเดินออกเขาพูดประโยคหนึ่งที่ทำให้เธอหยุดฝีเท้า ผมไม่คิดจะหยุดแค่เพราะคุณกลัวจะรู้สึกมากกว่าหนึ่งคืนหรอกนะ เธอหันกลับมาสบตาเขาเต็ม ฮ่าฮ่า และในวินาทีนั้นเธอรู้ว่าเกมนี้เพิ่งเริ่มต้น2 วัน 1 คืนในรีสอร์ทกลางเขา อะไรนะคะ อริสราทวนคำแบบไม่อยากเชื่อหู เธอมองหน้าผู้จัดการฝ่ายโปรเจกต์ที่เพิ่งประกาศกลางห้องประชุมว่าทีมดูงานที่เขาใหญ่เหลือแค่คุณอริสรากับคุณคิริน คนอื่นติดภารกิจด่วนหมดเลยค่ะเราเลยส่งตัวแทนระดับหัวหน้า2 คนไปแทน ฝ่ายนั้นพูดพร้อมยิ้มแบบรู้กันดีว่ามันมากกว่านั้น อริสราหันไปสบตาคิรินที่นั่งไขว่ห้างอยู่ข้าง หาหะ เขายิ้มยิ้มแบบรู้อยู่แล้วว่าต้องเป็นแบบนี้ ถ้าไม่สะดวก ผมสะดวกครับ คิรินตอบทันควันก่อนหันมายิ้มให้เธออย่างผู้ชนะ แล้วคุณล่ะ เธอกัดฟันแน่น ก็ได้ค่ะณรีสอร์ทบนเขาใหญ่ รีสอร์ทหรูกลางป่าต้นไม้รายล้อมทะเลหมอกลอยต่ำเสียงนกร้องเสียงลมพัดเสียงหัวใจที่เต้นแรงขึ้นทุกทีที่ต้องอยู่ลำพังกับเขา อย่าบอกนะว่าเราต้องพักห้องเดียวกัน เธอถามทันทีที่เปิดประตูห้องแล้วเจอเตียงขนาด king size เพียงเตียงเดียวในห้อง จะให้ผมนอนพื้นเหรอ เขาแกล้งพูดทำหน้าเศร้าแบบติดตลก หรือคุณจะนอนพื้นแทน ฉันจะขอนอนโซฟาและห้ามเข้าใกล้ฉันเกิน1 เมตร โอเคครับเขายิ้ม แค่ก่อนเข้านอนเท่านั้นเนอะ คืนนั้นเธอนั่งจิบไวน์คนเดียวตรงระเบียงไม้ดูแสงดาวระยิบระยับบนฟ้า แต่แล้วก็ต้องสะดุ้งเมื่อรู้สึกว่ามีใครนั่งลงข้าง ฮ่าฮ่า ขออยู่ด้วยได้ไหม เสียงเขาเบาและจริงใจจนเธอปฏิเสธไม่ลง ความเงียบแผ่กระจาย ไม่มีคำพูดไม่มีการแตะต้อง มีเพียงอุณหภูมิรอบตัวที่ค่อยๆร้อนขึ้นจากอะไรที่มองไม่เห็น คุณจริงจังกับฉันเหรอ เธอถาม เขาเงียบไปครู่หนึ่งก่อนตอบ ผมไม่เคยจริงจังกับใครหลังคืนเดียว แต่คุณคือข้อยกเว้น ใกล้แค่หนึ่งลมหายใจ อริสรายังคงนั่งนิ่งมือกุมแก้วไวน์แน่นแต่สายตากลับเหลือบมองชายข้างกายอย่างห้ามตัวเองไม่ได้ ไหล่กว้างๆของเขาอยู่ห่างจากเธอเพียงคืบเดียว กลิ่นหอมสะอาดแบบผู้ชายติดตัวเขามาแต่ปลายจมูกเบาๆจนใจสั่น คุณจะมองผมอีกนานไหม เขาเอ่ยเสียงแผ่วข้างหูพลางหันมาสบตาเธอในระยะที่ลมหายใจแทบพันกัน เธอรีบเบือนหน้าออกหัวเราะเบาๆแก้เก้อ ฉันแค่คิดว่าคุณดูไม่เหมือนคืนแรกที่เจอกันเลย ก็เพราะคืนนั้นผมมีแค่ร่างกาย เขาพูดช้าๆน้ำเสียงหนักแน่นขึ้น แต่คืนนี้ผมมีหัวใจด้วย ประโยคนั้นทำให้เธอแทบวางแก้วไม่ถูก เธอรู้ตัวดีว่ากำลังแพ้ แพ้สายตาอบอุ่นของเขาแพ้ท่าทีจริงใจที่เขาไม่เคยแสดงออกในคืนแรก เธอลุกขึ้นจะหนีแต่เขากลับคว้าแขนเธอไว้อย่างอ่อนโยน มือเขาอบอุ่นใหญ่และสั่นน้อยๆอย่างน่าสัมผัสได้ อยู่ตรงนี้ เขาพูดเบาๆเหมือนวิงวอน อย่าไปไหนได้ไหม เธอไม่ตอบแต่ปล่อยให้เขาจูงมือเธอกลับไปยังโซฟาไม้ริมระเบียง เขาไม่เร่งเร้า ไม่แต่ต้องมากไปกว่าการกุมมือไว้แน่น มีเพียงสายตาที่สื่อสารทุกอย่างที่เขารู้สึก แล้วในที่สุด เธอก็พิงหัวไหล่เขาเบาๆด้วยหัวใจที่ยอมจำนน เสียงลมหายใจของทั้งสองสอดประสานกัน ในโลกใบนี้ดูเหมือนมีแค่เธอกับเขา เวลาผ่านไปไม่รู้กี่นาทีหรือชั่วโมง อริสรากึ่งหลับกึ่งตื่นรู้สึกถึงสัมผัสแผ่วเบาที่หน้าผาก จุบ จุบเบาๆราวขนนก แต่ทำให้หัวใจเต้นแรงกว่าความเร่าร้อนครั้งไหน ฮ่าฮ่า ก่อนสติสุดท้ายจะดับวูบเธอได้ยินเสียงเขากระซิบข้างหู ผมสัญญาจะไม่ปล่อยคุณไปอีกแล้ว เช้าที่ต่างจากทุกเช้า แสงแดดยามเช้าส่องลอดผ้าม่านเข้ามา อริสราค่อยๆลืมตาตื่นพร้อมกับสัมผัสถึงน้ำหนักอุ่นๆที่กุมมือเธอไว้แน่น เธอหันขวับไปมองและพบว่าคิรินยังหลับตาอยู่ขนตายาวเรียงสวยประหนึ่งภาพฝัน มือของเขาใหญ่และอุ่นจนเธอไม่อยากขยับหนี สัมผัสนั้นไม่ใช่แค่จับแต่กอดอย่างทนุถนอม อริสราเผยยิ้มบางๆให้กับภาพตรงหน้า ในใจของเธอปฏิเสธไม่ได้เลยว่าการตื่นขึ้นมาเจอเขาแบบนี้ อบอุ่นกว่าทุกเช้าที่เคยมีมาตลอดหลายปี เธอขยับตัวเบาๆหวังจะลุกไปอาบน้ำแต่ทันทีที่ปล่อยมือเขา ฟืบ คิรินลืมตาแล้วดึงเธอกลับไปกอดไว้แน่นจากด้านหลัง หนีไม่ได้นะ เขากระซิบเสียงแหบต่ำข้างหู อย่างน้อยก็กอดผมอีกสักนิดก่อน หัวใจเธอเต้นไม่เป็นจังหวะ เสียงเขาในตอนเช้ามันนุ่มลึกและอ่อนโยนจนเธอแทบละลายไปทั้งตัว เธอพยักหน้าเบาๆและปล่อยให้ตัวเองนอนสบอกเขาอีกครั้ง เสียงหัวใจเขาดังเป็นจังหวะสม่ำเสมอราวกับขับกล่อมให้เธอหลับต่อไปได้ทั้งวัน แต่ความสุขนั้นก็ไม่อาจอยู่ได้ตลอดไป ติ๊งติ๊ง ติ๊ง เสียงโทรศัพท์ของคิรินดังขึ้นรบกวนความสงบ เขาขมวดคิ้วเล็กน้อยก่อนจะคว้ามาดู เบอร์ที่ขึ้นบนหน้าจอคือชื่อที่อริสราเห็นแวบเดียวแล้วทำให้หัวใจเธอเย็นเฉียบ แพทริเซีย คิรินกดปิดสายทันที แต่แววตาของอริสราก็แปรเปลี่ยนไปแล้ว เธอขยับตัวออกห่างเล็กน้อยแม้เขาจะพยายามกอดรั้งไว้เหมือนเดิม ใครโทรมาเหรอ เธอถามเสียงเบาพยายามทำให้ฟังดูสบายๆทั้งที่ในใจไม่ใช่เลย เขานิ่งไปชั่วครู่ก่อนจะตอบเรียบ หาหะ อดีตคนรักที่ยังไม่รู้ว่าผมเดินออกมาแล้ว คำว่าอดีตช่วยให้เธอหายใจโล่งขึ้นนิดหนึ่ง แต่เงาแห่งความไม่แน่ใจก็เริ่มก่อตัวอยู่ดี คิรินเลื่อนมือขึ้นมาประคองแก้มเธอเบา หาหะ สบตาเธออย่างหนักแน่น ผมมีแค่คุณแล้วจริงๆเขาพูดช้าๆชัดทุกคำ ถ้าคุณพร้อมผมก็พร้อมเดินไปด้วยกัน เงาที่คืบคลาน หลังจากเขาเอ่ยคำสัญญานั้น อริสราก็อยากจะเชื่อใจอยากปล่อยหัวใจไปกับเขา แต่ในใจลึกๆก็ยังมีรอยแผลจากอดีตที่ทำให้เธอกลัวเหลือเกิน เช้าวันถัดมาพวกเขาเดินทางกลับกรุงเทพด้วยรถคันเดียวกัน บรรยากาศในรถเต็มไปด้วยเสียงเพลงเบาๆและบทสนทนาเรื่อย หาหะ ทุกอย่างดูเหมือนจะกลับมาสดใสจนกระทั่ง ติง ติง ข้อความจากมือถือของเขาดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้คิรินมองจอแวบเดียวก่อนกดปิดเสียงทันที แต่ด้วยความบังเอิญเธอเห็นชื่อคนส่งจากกระจกหลังรถสะท้อน แพทริเซียฉันยังไม่ยอมแพ้ หัวใจอริสรากระตุกวูบ แม้คิรินจะวางโทรศัพท์หงายหน้าลงไม่อยากให้เธอกังวลแต่เธอก็เห็นชัดทุกตัวอักษร คุณไม่ต้องกังวลหรอก เขาพูดขึ้นทันทีราวกับจับได้ว่าเธอเห็น ฉันไม่ได้กังวลเธอตอบเสียงเรียบพยายามปั้นหน้านิ่ง แต่ในใจไม่ได้นิ่งเลย เย็นวันเดียวกันที่บริษัท อริสรากำลังจะกลับเมื่อพนักงานต้อนรับหน้าตึกเดินมาหา ขอโทษนะคะคุณอริสรามีคนฝากดอกไม้มาถึงคุณค่ะ เธอเลิกคิ้วอย่างงงๆก่อนรับช่อดอกไม้สีขาวบริสุทธิ์มาไว้ในมือ กาดใบเล็กแนบอยู่ข้างใน แต่เมื่อเธอเปิดอ่าน หัวใจของเธอเย็นเฉียบลงทันที อย่าไว้ใจเขามากนักคนบางคนไม่เคยเปลี่ยน เมื่อหัวใจไม่เคยโกหก ช่อดอกไม้กับข้อความนิรนามในมือนั้น อริสราจ้องมันเนิ่นนานราวกับพยายามแยกแยะว่าความกลัวที่เริ่มก่อตัวขึ้นในอกมันควรจะชนะหรือไม่ แต่แล้วเธอก็วางมันลงบนโต๊ะอย่างเย็นชา เธอเหนื่อยกับการหนีความรู้สึกตัวเองแล้ว คืนนั้นอริสราไปหาคิรินที่คอนโดของเขา เธอไม่ได้ส่งข้อความบอกล่วงหน้าไม่ได้โทรเตือน เธอแค่ต้องการเห็นเขาและฟังจากปากเขาด้วยตัวเอง ประตูลิฟต์เปิดออก และเขาก็ยืนอยู่ตรงนั้นเหมือนรอเธออยู่แล้ว คุณมา เขาพูดด้วยเสียงที่ทั้งโล่งใจและกังวลในเวลาเดียวกัน ฉันมาเพื่อถามอะไรบางอย่าง เธอพูดน้ำเสียงหนักแน่นกว่าที่เธอคาดไว้ ถามมาเลย เขาว่าดวงตาคมคู่นั้นไม่มีความลังเลแม้แต่น้อย ฉันอยากรู้ เธอก้าวเข้าไปใกล้เขาอีกนิด คุณยังติดอยู่กับอดีตไหม คิรินเงียบไปชั่วอึดใจ ก่อนจะยื่นมือมากุมมือเธอแน่น อดีตคือสิ่งที่ผมผ่านมันมาแล้ว เขาพูดชัดเจน แต่คุณคือปัจจุบันและอนาคตของผมถ้าคุณยอมเดินไปด้วยกัน อริสราบตาเขา ในแววตานั้นไม่มีคำโกหกไม่มีความลังเล มีแค่ความจริงใจล้นเอ่อที่ทำให้เธอรู้ว่าเธอไม่ได้สู้คนเดียว เธอยิ้มบางๆน้ำตาคลอเบ้าอย่างห้ามไม่อยู่ ฉันพร้อมเดินไปกับคุณ เธอกระซิบ แค่คุณอย่าปล่อยมือฉันก็พอ เขาดึงเธอเข้าสู่อ้อมกอดทันที กอดแน่นเหมือนสัญญาที่ไม่มีคำพูดไหนจำเป็นอีกต่อไป และในค่ำคืนนั้นหัวใจสองดวงที่แตกสลายมาหลายครั้งก็โอบกอดกันไว้แน่นจนไม่มีอะไรแยกพวกเขาได้อีก จบบริบูรณ์